น่ารักอ่ะ
น้องน้องเขาบอกว่าผมก็พายไม่ค่อยเก่งนะพี่
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้เป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวกาแฟ
อ่าอ๋อน้องน้องจ๋าเผอิญหลอดไม่ต้องเพราะว่าเรามี
ค่ะ หลอดส่วนตัว
หลอดของเรามาเองนะฮะแล้วก็หลอดเนี่ยก็มีขายที่แผนก
ค่ะ
home ของเซ็นทรัลทุกสาขาเลยนะฮะนี่พี่จิ๊ดแนะนำห่อหมกนะฮะกันนะฮะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อืมอืมปลานี่คือแบบ
นิ่ม
ละลายบรึบแบบนิ่ม
น่ารักอ่ะ
น้องน้องเขาบอกว่าผมก็พายไม่ค่อยเก่งนะพี่ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนต้อนรับสู่รายการช้างว่าปังนะครับฝากติดตามและ subscribe ในรายการช้างว่าปังที่ YouTube แล้วก็ Facebook ของ Central นะครับวันนี้ช้างมาแบบใกล้ชิดธรรมชาตินะครับณจังหวัดสมุทรสงครามมาสู่ที่อัมพวานะคะและที่นี่ค่ะอสิตาอีโครีสอร์ทนะครับน้องก็พายเรือนะฮะมาส่งที่ท่านะฮะ จะรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำ <laughs> ก็วันนี้เพื่อเดี๋ยวจะไปที่
สวัสดีคะ
อ้าวเราจะเจอกั่บเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
ยินดีต้อนรับน้องช้างสู่อสิตาอีโครีสอร์ทนะคะ
ต้องขอบพระคุณนะครับพี่จีดอสิตานะครับเจ้าของรีสอร์ทอสิตาอีโครีสอร์ทนะครับที่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเอาตัวให้รอดก่อนจากเรือนี้นะ
เท่ไหมพอมาถึงที่ล็อบบี้ปุ๊บมีเรือไปรับจากมาถึงตรงนี้เพื่อเราจะไปกินกาแฟกัน
อุ๊ย แล้วแบบ เห็นในโซเชียลแล้วต้องมา
ชื่ออะไรชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
มากๆชื่อ Bird Cage by Asita ค่ะแล้ววันนี้ฉันจะแกะกล่องส่องของปังอะไรนะฮะเดี๋ยวไปกันที่ร้าน Bird Cage นะฮะ
เดี๋ยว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 อยู่ตรงนั้นถ่ายรูปหน่อยไหมแป๊บเดี๋ยวนะคะพี่ถ่ายให้น่ารักมากเลยสวยหนึ่งสองสาม
โอเค โอเค ได้ครับ บรรยากาศตรงนี้คือร่มรื่นแบบมาก
ลมเรือนเนาะลมเย็นโชยตลอดทั้งวัน
คือ ที่กรุงเทพไม่มีอย่างนี้เลยพี่คือดีมาก
อากาศบริสุทธิ์มากใช
จริงฉันยัง่จำได้เลยว่าแบบมีกิจกรรมแบบพระมาบิณฑบาตตรงท่าน้ำนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนเช้านี่น้ำลงนะถ้าเกิดน้ำขึ้นเนี่ยเต็มตลิ่งเลย
อ่าครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในร้าน Bird Cage by Asita นะครับของพี่จี๊ดอสิตานะคะคิดถึงมากพี่จี๊ดเพราะช้างมาพักที่นี่แบบ
ถูกต้องแล้ว
สองสาม ครั้งแล้วชอบมาก
อสิตาอีโครีสอร์ทเปิดมาเนี่ยช้างครบสิบครบเก้าปีแล้ว
เก้าปีแล้วอืม
ใช่เมษายนนี่คือปีที่ขึ้นปีที่สิบ แล้วก็คอนเซปต์ของเราก็คือรักโลกร้อนอะเนาะแล้วก็ไม่เบียดเบียนธรรมชาติ
อืมครับ อืม
แล้วก็แบ่งปันให้กับสังคม
อื
เนื้อที่สิบ
ม
ไร่เนี่ยเราทำห้องพักแค่
ครับ
ยี่สิบสาม ห้องเท่านั้น
มีแค่ยี่สิบสามห้องเท่านั้นอืม
ใช่แล้วก็เอาธรรมชาติเข้าสู่ห้องลูกค้า น้ำผ่านหน้าห้องทุกห้อง
ครับ
กิจกรรมมากมายเลยค่ะ แล้วเราก็ปลูกผักออร์แกนิกเอง นอกจากลดโลกร้อนแล้วนะคอนเซ็ปต์คือ stay green แล้วก็ eat clean ค่ะ
แสดงว่าวัตถุดิบต่างๆนี่พี่จี๊ดก็ต้องคัดสรรรังสรรค์ที่ตอบโจทย์แล้วเหมือนก็ต้องตอบเขาเรียกว่าสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น
เรื่องของ ถูกต้อง
ในละแวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะพี่จี๊ด
ใช่
เรียกได้ว่าครบวงจรในเรื่องของการสนับสนุนสังคมอย่างยั่งยืนแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเลย
ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจอะครับ
เราได้รางวัลเยอะมากเลยนะคะ อย่างล่าสุดเลยเนี่ย
ไม่แปลกใจเลย
เอ่อชาชา plus เนี่ยเราได้อยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากนั้นเราได้
ครับ
The Best ชา of the Year ด้วยสองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวเราดื่มน้ำกันก่อนดีไหม
อืม ดีเลยครับ <laughs> เพราะว่าอากาศนี่คือร้อนแบบ
เนาะไหนๆแล้วได้ <laughs>
จุกๆแต่ว่าอยู่ในร่มเย็นของเหมือนเป็น glass house นี่ก็คือแบบ
นะ
ฉ่ำมากโอ้เครื่องดื่มนี่ก็ดูดีมากนะฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อน้ำช่อดอกมะพร้าวกาแฟ
อ่าอ๋อน้องน้องจ๋าเผอิญหลอดไม่ต้องเพราะว่าเรามี
ค่ะ หลอดส่วนตัว
หลอดของเรามาเองนะฮะเพราะว่าใช่จะต้อง
รักโลกร้อนค่ะ เหมือนกันพี่ก็มีหลอดเหมือนกัน
อ๋อ นี่นะฮะพี่จี๊ดก็มีหลอดแบบพกพาส่วนตัว
ค่ะ ค่ะมาทานที่นี่อะนะคะ มาดื่มที่นี่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเอาแก้วมาเองเป็น
ครับ
take away อะค่ะ ก็ลดด้วยค่ะ แก้วละ ห้า บาท
นะครับเพราะหลอดที่เราใช้เนี่ยแล้วก็ที่พี่จี๊ดเพราะพี่จี๊ดก็เป็นลูกค้าเซ็นทรัลอยู่แล้วแล้วก็หลอดเนี่ยก็มีขายที่แผนก
ค่ะ ค่ะ
home ของเซ็นทรัลทุกสาขาเลยนะฮะนี่สามารถใช้ได้พกพาได้สะดวกมีที่ล้างให้ด้วยตอบโจทย์สังคมสุดๆเลยนะฮะได้ข่าวว่าพี่จี๊ดก็ใช้บริการผู้ช่วยช็อปส่วนตัวของเซ็นทรัลชิดลมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ น้องอ้นดูแลดีมากค่ะ
อ๋อน้องอ้นศิริยุทธนะฮะผู้จัดการของฝ่ายผู้ช่วยช็อปส่วนตัวดูแลพี่จี๊ดหนึ่งสี่สองห้านะฮะทักไปได้นะฮะก็เครื่องดื่มเราก็พร้อมแล้วเรามีหลอดแบบพกพารักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องมีเซต
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
afternoon tea ด้วย
ใช่นะคะ อันนี้เป็นชุด afternoon tea เซตเนี่ยนะคะ เลือกเครื่องดื่มได้ตามอัธยาศัยสองแก้ว
อืมใดๆก็ได้
ห้าเก้าเก้าเอง
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกมาก
แต่ดูเยอะมากเลยนะฮะชิ้นแต่ละชิ้นนี่คือใหญ่มากนะพี่จี๊ดเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำแบบว่า local อะนะแบบถ้าคนมาต่างจังหวัดก็คงไม่ได้อยากกินฟัวกราไม่คงไม่ได้อยากกินคานาเป้แบบสไตล์โรงแรม
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วพยายามเลือกสรรอะไรที่เป็นเป็น local นะคะ ส่วนน้ำที่ดื่มเนี่ยค่ะเป็นน้ำช่อดอกมะพร้าว ช่อดอกมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะคะ เป็นเป็นช่อที่มีงวงมีดอกออกมา
อืม อ่าครับ
พอเขาเฉือนปุ๊บมันก็จะแบบติ้ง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 กว่ามันจะเต็ม
เอออ๋อโอเค
ไม้กระบอก ได้แก้วหนึ่งเนี่ยคือทั้งคืนนะคะคือทั้งคืนนะคะ
นะฮะ
มันหอมหวานมากนะ
คือมันจะมีความหวานตัวน้ำช่อมะพร้าวเนี่ยมันจะมีความหวานแบบเป็นเอกลักษณ์อืม
อืมค่ะง่ายๆ สบายๆ fresh หน่อยก็คือยูสุโซดา
หน้าตาท่าทานมากมีการตกแต่งนะฮะ
น่าแต่น่าทาน เมนูมีมากมายเลยค่ะที่นี่นะคะทั้งอาหารทานเล่นอาหารจานเดียวอาหารกลางคืนนะคะ
ครับ
รอบดึก ใช
เราอ่ยากให้พี่จี๊ดเล่าให้พวกเราฟังว่าที่มาของการสร้าง Bird Cage นี่คืออะไร นกน้อยในกรงทองเนี่ยนะฮะ
เออก็คือจริงๆแล้วสนองนี้เจ้าของอะอยากมีร้าน <laughs> อยากมีร้านกาแฟ
<laughs> ค่ะ
ที่ติดแอร์และติดน้ำ
อ
แค่นั้นืเองแล้วก็ช่วงโควิดอ่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะก็สร้างมันซะเลยค่ะแล้วพออันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อประมาณ
ม อืม อืม
November สิ้นปีที่ผ่านมา
ก็คือเมื่อปีที่แล้วนี่เองก็คือเปิดมาได้
ใช่ใช่เปิดมาได้ห้าหกเดือน แล้วเวลาถ่ายรูปมาเห็นท้องฟ้าเห็นน้ำตัดกันมากระหว่างสีฟ้า
อ๋อ
สีเขียว แล้วใส่ชุดสีชมพูสีเหลืองมานี่ไม่ต้องพูดถึง
เออ summer ต้องมาแล้วค่ะโอ้ใช่ที่นี่เขาดังเรื่องหิ่งห้อยนะ
summer เลย มีหิ่งห้อยให้ดูด้วย
หิ่งห้อยจริงด้วยนะพี่ที่เนี่ย
จร
จิริงเลยนะผู้ชม
ง ค่ะ <laughs> เดี๋ยวคืออยากจะเอาอาหารมาให้น้องช้างชิมด้วย เพราะเมนูที่นี่เยอะมาก
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะจานเด็ดที่ใช้ผลิตภัณฑ์ คือวัตถุดิบของจังหวัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำ
อืม ต้องมีปลาทูแน่นอน
ปลาทูแน่นอนเนาะ
หน้างอคอหักป่ะฮะเขาบอกว่า
อะ คอที่คอไม่หักเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปหักมันให้มันอยู่ตรงๆไปก็ได้
อ๋อ อาหารแบบเยอะมากมากหลากหลายมากพี่จี๊ดน่าทานมากเลย
โอ้ยนี่แค่จริงๆมีมากกว่านี้เยอะมากเลยกุ้งแม่น้ำลุยสวนแอปเปิ้ล <laughs> แอปเปิลกับตะไคร้มะม่วงด้วยเพื่อสุขภาพ refresh มาก
กุ้งแม่น้ำ นี่แอปเปิลนะฮะนี่ โอ้โหสุขภาพฉ่ำ
ตัวนี้ก็บรรดาทอดต่างๆ บ้านเราทำประมงก็นี่คือเป็นเป็นเนื้อปลาเก๋าปลาหมึกค่ะมี spring roll
ปลาเก๋าปลาหมึกเปาะเปี๊ยะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้
ปลาทูแม่กลอง olive oil นะคะเพื่อสุข่ภาพ
ปลาทูอา
งั้นเดี๋ยวให้ช้างลองชิม
อันนี้คือแบบเหมือนกับว่ามีทั้งแบบผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีเลยนะพี่ปลาหมึกทอดพริกเกลือนะครับสดๆเลยนะครับที่เป็นทอดพริกเกลือ
แล้วก็เด็กทานดีถูกต้องแล้ว พริกเกลือ เป็นไงบ้าง มัน
รสชาติครบเลยอ่ะพี่จี๊ด เผ็ดเค็มของเกลือนิดๆรสชาติครบแล้วก็แบบปลาหมึกเนื้อเด้งมากอันนี้ก็จะเป็น
ยำส้มโอ
กุ้ง ส้มโอแม่กลองใช่ไหมครับพี่จี๊ดอืม
ส้มโอแม่กลองถูกต้อง fresh refresh อันนี้กุ้งแม่น้ำ
ส้มโอรสหวานแบบ กำลังดีมากเลยครับหวานเปรี้ยวของน้ำยำ
เวลากินกุ้งอ่ะชอบกินหัวหรือกินหางก่อน
ช่างชอบกินหางก่อนแล้วค่อยไล่ขึ้นไปอ่ะพี่
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหัวก็จะหายไปค่นข้างๆแย่งกิน
อืม ใช กุ้งสดมากเนื้อแบบเด้งนิ่มมากอันนี้เป็นสปาเกตตี้ปลาทูซึ่งปลาทูเป็นสิ่งที่ต้องทานเวลามาที่
<laughs> ดูนี่ด้วย สปาเกตตี แม่กลอง
สมุทรสงครามที่แม่กลองนี่เลยนะครับ
เอออันเนี้ยสำหรับคนที่มีลูกอ่อนกำลังดีเลยน้ำนมให้น้ำนม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวกินแล้วนมจะไหลไหมพี่อันนี้เป็นยำหัวปลีกับกุ้งนะคะคือกุ้งดูตัวโตมากอ่ะ
ใช่ ยำหัวปี
กุ้งปลาหมึกนี่คือเนื้อเด้งสดมากยำนี่รสชาติกลมกล่อมมากพี่จิ๊ดแนะนำห่อหมกนะฮะกันนะฮะ
นะ ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อืมอืมปลานี่คือแบบ
นิ่ม
ละลายบรึบแบบนิ่ม
ทานไหวไหมน้อง
ถ้าจะไม่ไหวครับพี่จี๊ด
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ให้ห่อกลับบ้านใส่กล่องกลับบ้านเนาะได้
ดีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวห่อกลับบ้านก็น่าจะดีเพราะว่าดูอาหารแบบเยอะมาก
พี่มีกล่องค่ะ พี่มีกล่องใส่
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าช้างมีกล่องภาชนะมาเองจากเซ็นทรัลเพราะว่า
จริงอ่ะ
หลอดก็พกมาแล้วกล่องก็ต้องพกมาเองมาอาซิตาอีโครีสอร์ทไหนๆทั้งทีก็ต้องมีเรื่องของคอนเซปต์นะฮะประหยัดทรัพยากรนะฮะก็เลย
โอ้ไอเดียดีมากเลย
ก็กล่องนี้ก็คือแผนกพรมของเซ็นทรัลนะครับก็จะมีภาชนะต่างๆที่สามารถจะตอบโจทย์ในการบรรจุอาหารได้นะฮะอันนี้จะเป็นพลาสติก พี พี อย่างดีนะครับแล้วก็เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ทนได้ทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็นนะฮะมีทั้งแบบที่เป็นใส่ได้สามชั้นแล้วก็ใส่ได้สองชั้นนะแล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความเหมาะสมสะดวกสบายในการพกพานะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่จี๊ดรบกวนนะฮะห่อนะครับในกล่องเหล่านี้เดี๋ยวจะมีอีกหลายกล่องเลยค่ะเดี๋ยวว่าอันนี้ตัวอย่างให้เพื่อนๆดู
อืม โอ้ดีจัง
sample นะฮะ
เก็บกลิ่นได้ด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนไม่ต้องใช้พลาสติกไม่ต้องใช้โฟมดีมากไอเดียดีมากเลย
การที่มีภาชนะเหล่านี้ติดไว้ที่บ้านและพกพาไปเนี่ยนะครับก็จะช่วยโลกเราได้เยอะมากๆเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
และถุงก็ไม่ต้องนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาถุงของ Central ใส่บรรจุไปด้วยนะครับพี่จี๊ด
อืมดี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 
ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Central ทุกสาขาเลยนะครับในส่วนของภาชนะเหล่านี้นะครับทาง Central App นะครับ Shopping Application ของเราก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้คือแบบสนุกมากพี่จีตั้งแต่ตอนนั่งเรือมาจาก reception นะฮะได้บรรยากาศลมสบายๆแล้วก็อาหารก็อร่อยและเครื่องดื่มก็มีเอกลักษณ์มากๆวันนี้ช้างและตัวแทนของ Central ต้องขอบคุณพี่จี๊ดอาสิตามากๆนะครับที่ให้เกียรติรายการช้างว่าปังมาเยี่ยมเยียนนะครับที่อาสตาอีโครีสอร์ทและ
ค่ะ
คาเฟ่แห่งนี้นะครับ Bird Cage by อาสิตานะครับ
อสิตา ค่ะ
ท่านจากกรุงเทพนะฮะมาทางเส้นพระรามสองคือตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับพี่จีใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่ร้าน Bird Cage by อาสิตานี่ก็เปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง
สองทุ่ม
สองทุ่มนะ
ส่วนรีสอร์ทนะคะ ถ้าเกิดมาทานอาหารนะคะ ไม่พักที่อาสิตาก็มาร้านอาหารได้
ร้านอาหารได
ร้านอาหารข้องอาสิตามีทั้งท่าน้ำแล้วก็ที่เรือนไทยด้วย
มีเรือนไทยอีกด้วย
ก็เปิดทุกวันนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
อืมนะเมนู เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเมนูอร่อยมากจริงๆขอบคุณพี่จี๊ดมากเลยนะคะวันนี้
ยินดีขอบคุณน้ำช้างมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันใน อี พี ถัดไปอย่าลืมกดติดตามและ subscribe รายการช้างว่าปังใน YouTube แล้วก็ Facebook ของ Central ด้วยนะครับ
ช้างก็เอาต้นมาก่อนเอาเอาก้นขึ้นมา
ไม่งั้นจะกลายเป็นแบบว่า
อ่าแป๊บนึงได้ ไหม
behind the scene ไปเลยนะฮะ
ได้ไหมได้ไหมนะอ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
เฮ้ยเอาต้นขึ้นมาก่อนเอาก้นมาก่อน
เดี๋ยวนะฮะ
แป๊บนึงเอาก้นขึ้นมาเอาก้นขึ้นมา
โอ้โอเค
ได้แล้ว
แล้วตอนนี้ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ เพื่อนๆคะขึ้นมาจากเรือแล้วค่ะนะฮะก็ประดักประเดิดนิดนึงนะฮะเพลินก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการขึ้นเรือเท่าไหร่พี่จี๊ดตอนนี้มือลวกแล้วหนึ่ง